สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio ที่วันนี้เราพาทุกคนมารับชมรับฟังโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ 9 กับคดีปริศนากับการตามล่าสมบัติของมหาเศรษฐีหลายร้อยล้าน ที่อดีตนั้นเขาเป็นนักเทรดหุ้นที่ได้ฉายาว่ากระทิงคลั่งแต่ก็ต้องเสียชีวิตลงด้วยความเดียวดายโดยก่อนตายนั้นเขาได้ให้คำสั่งเสีย โดยให้ผู้สืบทอดในตระกูลแต่ละคนทำการเล่นเกมว่าใครนั้นจะเป็นผู้ได้รับสมบัติไป จนมาถึงระดับการทดสอบของญาติทางสายเลือดคนที่ 17 เพื่อนโรงเรียนเดียวกับโคนันทำให้แก๊งนักสืบเยาวชนต้องช่วยกันไขปริศนาที่มีเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น ใครที่อยากรับชมก็อย่าลืมจ่ายค่าเข้าชมโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยโคนันตอนที่ 437 ถึง 438 ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวเต็มก็ไปหารับชมกันได้ก่อน ส่วนใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่ยังไม่รู้ว่าช่องเรานอกจากสรุปเนื้อหาโคนัน ก็ยังมีอนิเมะเรื่องอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ใครที่สนใจอนิเมะเรื่องอื่นก็สามารถเข้าไปรับชมได้ใน playlist ของช่อง TTK Studio จากนั้นก็จะเห็น playlist ของอนิเมะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสแลมดังยูกิโอสกูปี้ดูโคนัน หรือก็ไม่ก็เป็นอนิเมะเก่าที่หลายคนอาจจะลืมมันไปแล้ว ทุกคนก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้อย่างเต็มอรรถรส เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชน ที่ได้มีคนมาขอร้องให้ช่วยไขปริศนาบางอย่าง เธอมีชื่อว่ายูริโกะอยู่โรงเรียนเดียวกับพวกโคนันและอยู่ห้องข้างๆ เธอได้เล่าว่ามีคนคนหนึ่งที่ชื่อโทเค ที่มีทั้งชื่อและนามสกุล มีเพียงแค่คำว่าโทเคเท่านั้น ผู้ชายคนนั้นได้ยื่นรูปคุณตาของคุณแม่ให้กับเธอ ซึ่งนับตามศักดิ์แล้ว ผู้ชายในรูปก็คือคุณตาทวดที่ชื่ออิเซงาวะโคโซ คุณตาทวดของยูริโกะเป็นคนที่เก่งกล้าได้กล้าเสีย และลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นจนได้รับฉายาว่าวัวคลั่งและสร้างตัวเองร่ำรวย จนเป็นตำนานของตลาดหุ้น แต่ว่าน่าเสียดายที่ฤดูหนาวปีที่แล้ว ท่านก็ได้เกิดป่วย และได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนตาย ว่าคนที่คลี่คลายปริศนาของเขาออกก็จะยกสมบัติทั้งหมดที่สะสมมาตลอดชีวิตให้เป็นของรางวัล แต่ว่าปริศนานั้นหนึ่งคนจะต้องแก้ให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง หากเกินเวลาแม้แต่เสี้ยววินาที ก็เท่ากับว่าสละสิทธิ์และคนที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วม ก็คือลูกชาย ภรรยา และหลาน โดยเรียงตามลำดับจากคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณอิเซงาวะมากที่สุด โดยให้คุณโทเคคอยเฝ้าดูพวกเขาในการไขปริศนา เมื่อพูดจบคุณอิเซงาวะก็ได้พูดบ่นกับตัวเอง ว่าในท้ายที่สุดบั้นปลายชีวิต ก็ไม่มีใครมาดูใจเขาเลยแม้แต่คนเดียว มันคงเป็นเวรกรรมที่ตามสนอง แต่ถึงอย่างนั้นการที่ตายอย่างลำพัง มันก็เหงาซะเหลือเกิน เขาจะมีครอบครัวเพื่ออะไรกัน นี่น่ะหรอวาระสุดท้ายของวัวคลั่ง มันเป็นวาระสุดท้ายอันแสนน่าสมเพชจริงๆ เมื่อพูดจบคุณอิเซงาวะก็ได้สิ้นใจลง ซึ่งนั่นก็เป็นวาระสุดท้ายของคุณตาทวดยูริโกะ และที่คุณโทเคมาหายูริโกะก็เพราะทำตามหน้าที่ที่นำคำสั่งเสียมาให้ และยูริโกะก็คือทายาทลำดับที่ 17 และได้รับสิทธิ์ในการไขปริศนา แน่นอนว่ายูริโกะเลือกที่จะเข้าร่วมหรือสละสิทธิ์ก็ได้ ซึ่งคุณโทเคก็ได้พูดถึงแก๊งนักสืบเยาวชน ที่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับยูริโกะทำให้ยูริโกะตัดสินใจมาปรึกษากับพวกแก๊งนักสืบเยาวชน โคนันจึงได้เข้าใจว่าพวกโคนันเองก็ได้รับสิทธิ์ให้ช่วยยูริโกะในการไขปริศนาสมบัติครั้งนี้เหมือนกัน และเมื่อเป็นดังนั้นอายุมิจึงได้ถามถึงครอบครัวของยูริโกะจึงได้รู้ว่าคุณพ่อของยูริโกะได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่ที่เธอยังเล็ก ส่วนคุณแม่ก็เพิ่งป่วยตายไปเมื่อ1 ปีก่อนทำให้ตอนนี้ยูริโกะเหลือเพียงแค่ตัวคนเดียว ในตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ได้ถูกคัดค้านด้านการแต่งงาน ทั้งคู่เลยหนีตามกันมาและแต่งงานกันจนมียูริโกะ เพราะงั้นคนที่เรียกว่าญาติสำหรับยูริโกะแล้ว เธอไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียว ก็เลยมาปรึกษากับแก๊งนักสืบเยาวชน ซึ่งยูริโกะเองก็รู้สึกกลัว แต่ว่าถ้าเธอเข้าร่วมการไขปริศนาครั้งนี้ คุณโทเคบอกว่ายูริโกะจะได้เห็นบ้านที่คุณแม่กับคุณตาเคยอยู่ด้วยกันในสมัยเด็ก ขณะนั้นคุณโทเคก็ได้โผล่มา และบอกว่าบ้านหลังนั้นมีสมญานามว่าคฤหาสน์นางฟ้า แล้วก็ตัดมาที่คุณโทเคได้พาทุกคนมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์นางฟ้าที่อยู่ไกลออกไปมากๆ ซึ่งคุณโทเคก็ได้โทรไปบอกผู้ปกครองทุกคนเรียบร้อยแล้วว่าจะมาตั้งแคมป์2 วัน 1 คืนทำให้โคนันเข้าใจว่าคุณโทเคคงได้สืบเรื่องราวของทุกคนมาแล้ว และพวกเด็กๆก็ได้มาถึงคฤหาสน์นางฟ้าที่มันสวยงามและใหญ่โตมากๆที่มีรูปปั้นนางฟ้าหันหน้าไปยังทิศต่างๆ ซึ่งจะมีรูปปั้นนางฟ้าที่มองไปทางทิศตะวันตก รูปปั้นนางฟ้าทางทิศตะวันออก รูปปั้นนางฟ้าทางทิศเหนือ และก็รูปปั้นนางฟ้าทางทิศใต้ หรือจะเรียกให้ถูกก็คือตำแหน่งของรูปปั้นจะชี้ไปทางทิศเหนือใต้ออกตกทำให้มีชื่อเรียกตามนั้น และรูปปั้นนางฟ้าแต่ละตัวก็จะมีหน้าตาคล้ายกับคุณนายหรือภรรยาของคุณอิเซงาวะที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณอิเซงาวะตั้งใจทำงานหาเงินก็เพื่อสร้างสิ่งแทนตัวของภรรยาที่เสียไปสำหรับลูกแล้วคุณอิเซงาวะอาจจะเป็นพ่อที่เย็นชา และพอลูกๆเริ่มโต จนกลายเป็นผู้ใหญ่ก็ออกไปจากคฤหาสน์กันจนหมดทำให้ในที่สุดคุณอิเซงาวะก็ต้องอยู่อย่างเดียวดายทำให้ท่านเป็นคนที่น่าสงสารมากๆ เมื่อมาถึงคฤหาสน์นางฟ้า คุณโทเคก็ได้แนะนำสถานที่ต่างๆ ว่าตึกที่มีรูปปั้นนางฟ้าทางทิศใต้มองอยู่ คือคฤหาสน์เป็นคฤหาสน์ที่นายท่านหรือคุณอิเซงาวะได้เสียชีวิตลง และคฤหาสน์ทางทิศตะวันตก ส่วนใหญ่จะเป็นที่ทำงานคฤหาสน์ทิศเหนือจะเป็นที่ให้ลูกๆและคนรับใช้อาศัยอยู่ไฮบาระจึงได้สงสัยว่าคฤหาสน์ทั้งสามหลังดูสะอาดเรียบร้อยและใหม่มากๆ แต่ผิดกับคฤหาสน์หลังสุดท้าย ที่เป็นคฤหาสน์ทิศตะวันออกที่มันดูเก่าอย่างกับบ้านผีสิง คุณโทเคจึงได้อธิบาย ว่าเขาได้ทำความสะอาดคฤหาสน์ทั้งสามหลัง ยกเว้นแต่คฤหาสน์ทิศตะวันออกที่เป็นคำสั่งของนายท่านว่าหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไป อย่าให้ใครเข้าไปในนั้นเด็ดขาดซึ่งเหตุผลนั้นตัวคุณโทเคเองก็ไม่รู้เช่นกันระหว่างที่เดินกันอยู่มิซึฮิโกะก็เห็นรูปปั้นครึ่งคนครึ่งวัวมันคือรูปปั้นของมิโนทารอสตามนิยายกรีกทำให้โคนันได้พูดออกมาว่าสมแล้วกับคนที่ได้รับฉายาว่าวัวคลั่งแถมตามสถานที่ต่างๆก็ยังมีรูปปั้นวัวอยู่เต็มไปหมดซึ่งในวงการตลาดหุ้นวัวนั้นหมายถึงพละกำลังสำหรับตลาดหุ้นแล้วถือเป็นเทพิทักษ์เลยก็ว่าได้ขณะนั้นระบบรักษาความปลอดภัยก็ได้ทำงานเมื่อถึงเวลาที่กำหนดที่พอพระอาทิตย์ตกดินกลไกก็จะทำงานด้วยอัตโนมัติตราบใดที่สมบัติยังไม่ถูกค้นพบระบบรักษาความปลอดภัยก็ยังจะทำงานอยู่ต่อไปส่วนจุดกึ่งกลางของพื้นที่ก็คือคฤหาสน์หลังที่5เป็นคฤหาสน์วัวคลั่งและเป็นคฤหาสน์ที่คุณแม่ของยูริโกะมาเล่นที่นี่บ่อยๆโคนันจึงได้ถามถึงปริศนาคุณตาทวดยูริโกะว่ามันคืออะไรแต่คุณโทเคก็ได้บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาทำให้โคนันเข้าใจว่าปริศนานั่นมันต้องเกี่ยวข้องกับเวลาแน่นอนและเพื่อเป็นการรอเวลาคำใบคุณโทเคก็พาทุกคนไปยังห้องอาหารและห้องพักหลังจากที่พวกเด็กๆได้ทานอาหารจนมาถึงเวลา3 ทุ่มคุณโทเคก็ได้เริ่มบอกคำใบ้คำใบ้ก็คือยามเมื่อเขาของวัวหายไปเมื่อใดที่หางกลายเป็นหัว นางฟ้าจะต้องลอยลงมาบรรเลงเพลงขลุ่ยณที่แห่งนั้นก็คือขุมทรัพย์ซึ่งเวลาในการไขปริศนาต่อทายาท1คนก็คือ24ชั่วโมงและยูริโกะก็เป็นทายาทคนที่17ก็แปลว่าก่อนหน้านี้มีทายาททั้งหมด16คนได้มาไขปริศนาไปแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จและเส้นตายเวลาในการหาของยูริโกะก็คือ3 ทุ่มของคืนวันพรุ่งนี้คุณโทเคยังได้พูดเตือนกับพวกเด็กๆว่านอกจากระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็ยังมีของที่น่ากลัวกว่านี้อีกที่ทำให้ผู้หาสมบัติก่อนหน้านี้ได้รับบาดเจ็บรุนแรงและสูญหายไปเลยก็มีจึงอยากให้ทุกคนระวังตัวกันไว้และส่วนคฤหาสน์นี้ก็เปรียบเสมือนเขาวงกตตัดมาที่เกนตะและมิซึฮิโกะได้แอบออกมากันเอง2คนในการตามล่าขุมทรัพย์เพราะไม่อยากให้โคนันนำหน้าในการหาสมบัติทุกครั้งและเหตุผลที่อย่างก็คืออยากจะเอาใจยูริโกะในการหาสมบัติให้เจอส่วนทางด้านอายุมิก็ได้แอบออกมาคนเดียวแต่ก็มีไฮบาระตามมาด้วยที่อายุมิได้มาหาสมบัติเพียงคนเดียวก็เพราะอยากเห็นรอยยิ้มของยูริโกะสักครั้งที่ไขปริศนาคุณตาทวดออกเพราะตั้งแต่เจอกับยูริโกะเธอก็ทำหน้าเศร้าอยู่ตลอดเวลาระหว่างที่ทั้งสองคนเดินสำรวจและเข้าไปใกล้ใต้รูปปั้นวัวตัวหนึ่งที่มองจากด้านล่างก็จะเห็นว่าเขาของมันได้หายไปซึ่งมันตรงกับคำใบ้ที่มันบอกว่ายามที่เขาวัวหายไป ซึ่งส่วนหัวของวัวก็ชี้ไปทางหอคอยนางฟ้าทิศตะวันตกทำให้พวกอายุมิมุ่งหน้าไปยังรูปปั้นนางฟ้าทิศตะวันตกโดยไม่รู้เลยว่าพวกเกนตาได้แอบฟังอยู่ด้วยซึ่งมิซุฮิโกะก็สงสัยว่าคฤหาสน์ฝั่งตะวันออกที่เป็นคฤหาสน์ที่คุณโทเคห้ามทุกคนเข้าไปไม่แน่บางทีมันอาจเป็นกลลวงที่จริงๆแล้วในคฤหาสน์นั้นมีสมบัติอยู่มิซุฮิโกะจึงได้เดินเข้าไปสำรวจที่คฤหาสน์ฝั่งตะวันออกคนเดียวส่วนเกนตะก็ได้สำรวจรูปปั้นวัวที่เขาได้หายไป โดยปีนขึ้นไปด้านบนมิซึโกะที่เดินไปสำรวจคฤหาสน์ฝั่งตะวันออกก็เผลอเดินไปกดกลไกประตูลับเข้าส่วนทางอายุมิและไฮบาระที่กำลังเดินสำรวจกันก็ได้เดินเข้าใกล้กับรั้วไฟฟ้าแต่แล้วก็ได้มีมีดถูกปาออกมาใส่กระแสไฟฟ้าแรงสูงซึ่งเป็นทางที่พวกอายุมิกำลังเดินไปไฮบาระที่คิดว่านี่มันอันตรายจึงจะกลับไปยังที่พักก่อนกลับมาที่มิซึโกะได้หลงเข้ามายังห้องลับและได้เจอกับรูปปั้นวัวที่ไม่มีเขาซึ่งมันตรงกับคำใบ้ มิซึโกะจึงได้กลับหลังวัวตามที่คำใบ้บอกที่หางจะกลายเป็นหัวโดยไม่รู้ว่าคุณโทเคได้มายืนอยู่ด้านหลังตัดมาที่เกนตะได้ปีนขึ้นไปยังรูปปั้นวัวแต่ก็พลาดและกำลังตกลงมาแต่ก็โชคดีที่คุณโทเคได้ยืนดูอยู่และรับเกนตะเอาไว้ส่วนมิซึโกะที่เดินเข้าไปในเตาเผาของรูปปั้นวัวเมื่อเข้าไปด้านในเรื่อยๆก็ได้พบกับซากศพที่ไม่มีโครงกระดูกมิซึโกะจึงได้ร้องออกมาด้วยความกลัวและก็ได้พบเกนตะและคุณโทเคที่รออยู่ด้านนอกคุณโทเคจึงได้อธิบายว่าโครงกระดูกนั่นน่าจะเป็นของขโมยที่หลงเข้ามาในเขาวงกตและออกไปไม่ได้ตัดมาที่โคนันที่อยู่ในห้องกับยูริโกะสองคนพร้อมกับบ่นพวกเกนตะที่บอกจะไปเข้าห้องน้ำแต่ก็ยังไม่กลับมาสักทีก่อนยูริโกะที่เธอยังไม่ง่วงจะขอตัวไปเดินเล่นสักหน่อยยูริโกะที่อยู่คนเดียวก็ได้ดูรูปของงูตาทวดที่ต้องเสียชีวิตอย่างเดียวดายและไม่มีใครคอยดูแลที่มันน่าเศร้าและเหงาเหลือเกินทำให้ยูริโกะเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารคุณโทเคที่มาพอดีและพยายามจะทำอะไรสักอย่างกับยูริโกะแต่โคนันที่แอบดูอยู่ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะและอ้างว่าหาห้องน้ำไม่เจอก่อนโคนันจะพายูริโกะหนีออกไปจากคุณโทเค ตัดมาในตอนเช้าที่เป็นเวลา 6:10 น.พวกเด็กๆก็ได้มานั่งปรึกษากันว่าเรื่องที่คุณโทเคพูดจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอย่างปริศนาที่คุณตาทวดของยูริโกะเหลือเอาไว้ให้ทั้งเรื่องที่ยูริโกะเป็นทายาทระดับที่17และตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้ก็มีทายาทหลายคนได้มาทดสอบไขปริศนาตั้ง16คนแต่กลับไม่มีอะไรที่เป็นเบาะแสเลยสักอย่างทุกอย่างเป็นเพียงคำโกหกเพื่อล่อทุกคนมาที่นี่แต่ยูริโกะก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะว่าคุณโทเคไม่น่าใช่คนที่จะพูดโกหกซึ่งเธอเองก็ไม่รู้เหตุผลที่เธอคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่โคนันก็ได้บอกว่าเรื่องที่แน่ชัดก็มีอยู่อย่างหนึ่งว่าเบาะแสของทายาทคนก่อนที่มาทดสอบมันคงถูกคนโทเคเก็บกวาดซะเรียบร้อยเพื่อให้มันยุติธรรมกับคนที่มาทดสอบคนต่อไปแต่ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วคุณโทเคจะได้อะไรขึ้นมาตัดมาที่เวลาล่วงเลยจนเหลือเวลาเพียงแค่4ชั่วโมงเท่านั้นในการไขปริศนาก่อนโคนันจะนึกขึ้นมาได้ว่าวัวที่พูดถึงในคำใบ้มันอาจไม่ใช่รูปปั้นวัวมันอาจเป็นตัวคันจิและถ้าเอานิ้วปิดที่ส่วนเขาของตัวคันจิก็จะได้คำว่าม้าและคำว่าม้ามันก็ไม่ได้หมายถึงม้าจริงๆมันหมายถึงทิศใต้ซึ่งคำว่าม้านอกจากจะเป็นทิศใต้ได้แล้วก็ยังเป็นคำว่าเที่ยงอีกด้วยหรือจะพูดให้ถูกก็คือประตูกลไกจะทำงานในตอนเที่ยงโคนันจึงใช้โอกาสนี้ในการสำรวจรูปปั้นนางฟ้าทางทิศใต้และได้เจอกับระบบกลไกที่ซ่อนเอาไว้ ทำให้ประตูลับได้เปิดออกเมื่อเข้ามาด้านในก็ได้พบว่าขวดโหลแก้วที่มีของอยู่ด้านในที่เป็นผลึกสีดำส่วนขวดโหลที่เจอก็ถูกติดเอาไว้จนแน่นและขยับไม่ได้ทำได้แค่เพียงหยิบของที่อยู่ในขวดโหลออกไปซึ่งมันก็อาจเป็นกุญแจในการไขปริศนาที่เหลืออยู่และเมื่อเขาวัวหายไปยามใดที่หางกลายเป็นหัวนั่นก็คือคำว่าเนที่อยู่ตรงข้ามกับคำว่าอุเมะหรือก็คือทิศเหนือซึ่งเบาะแสต่อไปจะต้องอยู่ที่รูปปั้นนางฟ้าทิศเหนือแน่ๆขณะนั้นก็ได้มีเสียงร้องมาจากยูริโกะที่คุณโทเคพยายามดึงตัวยูริโกะออกจากประตูลับที่เมื่อเลยเวลาเที่ยงตรงของที่อยู่ในโหลก็ถูกนำออกไปกลไกกับดักก็ได้ทำงานทำให้แก๊งนักสืบเยาวชนตกไปในหลุมกับดักแต่ด้วยความโชคดีพวกเด็กๆก็ยังสามารถรอดมาได้และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายเพราะที่พวกเด็กๆตกลงมามันคือเขาวงกตทำให้พวกเด็กๆนั้นสิ้นหวังเพราะคงไม่มีทางหาทางออกไปจากที่นี่ได้โคนันที่คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ก็ได้พูดโทษว่าเป็นความผิดของมิซึฮิโกะเกนตะจึงได้พูดเสริมว่าถ้ามิซึฮิโกะไม่ทำเท่ต่อหน้ายูริโกะทุกคนคงไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้มิซึฮิโกะจึงได้พูดโทษเกนตะที่คิดจะหาทางตัดหน้าโคนันในการหาสมบัติซึ่งไฮบาระและอายุมิเองก็เหมือนกันที่ออกมาข้างนอกโดยไม่บอกใครและโคนันเองก็ด้วยที่อยู่ดีๆก็นึกอะไรออกและพาทุกคนมายังรูปปั้นนางฟ้าจนทุกคนตกลงมาข้างล่างแบบนี้โคนันจึงได้บอกว่าทำไมทุกคนไม่รออยู่ด้านนอกและให้เขาเข้ามาคนเดียวทำให้โคนันมิซึฮิโกะและเกนตะได้ทะเลาะกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมืออายุมิที่รับไปได้ก็ได้ขอร้องทุกคนให้หยุดเพราะทุกคนเป็นเพื่อนกันถ้าขืนชมรมนักสืบเยาวชนแตกคอกันเองใครกันจะช่วยยูริโกะที่ถูกจับตัวไปยูริโกะอยู่คนเดียวมาตลอดและตอนนี้ก็ยังอยู่คนเดียวอีกเมื่อทุกคนได้ฟังก็ได้พูดขอโทษกันและกันทำให้ชมรมนักสืบเยาวชนกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งไฮบาระจึงได้พูดกับโคนันว่าการให้กำลังใจเด็กๆมันช่างยากจริงๆหรือก็คือเรื่องที่ทะเลาะเมื่อกี้เป็นแผนโคนันเพื่อจะให้เด็กๆร่วมมือและสามัคคีกันในเหตุการณ์ที่ลำบากจากนั้นโคนันก็ได้ถามถึงศพโครงกระดูกที่มิซึโกะเจอในคฤหาสน์ตะวันออกว่าศพนั้นหันหน้าไปทางไหนซึ่งมิซึโกะก็เล่าให้ฟังว่าศพนั้นหันหน้าเข้าเตาผิงโคนันจึงได้บอกว่ามันแปลกๆเพราะถ้าเป็นขโมยที่เข้ามาเพราะเอาสมบัติและติดอยู่ในเขาวงกตจริงๆตอนที่ล้มลงไปหัวจะต้องหันไปยังทางออกก็แปลว่าเขาวงกตนี้ก็น่าจะมีทางที่ทะลุไปยังคฤหาสน์ฝั่งตะวันออกปัญหาก็คือตอนนี้จะทำยังไงทุกคนถึงได้ไปที่นั่นได้ก่อนที่จะกลายเป็นโครงกระดูกอย่างที่มิซึโกะเจอโคนันจึงได้พูดถึงรูปปั้นของมิโนเทารอสตามตำนานเขาวงกตของมิโนเทารอสในนิยายกรีกมิโนเทารอสเป็นลูกชายของราชินีและพระราชาที่ถือกำเนิดมาเป็นครึ่งคนครึ่งวัวมิโนเทารอสเติบโตมาเป็นพวกบ้าคลั่งและโหดร้ายดังนั้นพระราชาจึงได้นำลูกชายไปขังไว้ในเขาวงกตเพื่อไม่ให้ออกมาทำร้ายผู้คนซึ่งหลังจากนั้นพระราชาก็ได้ใช้มิโนเทารอสเป็นข้ออ้างและส่งพวกเด็กๆเข้าไปในเขาวงกตทุกปี ทีซิอุสผู้กล้าแห่งเอเธนได้ยินเรื่องนี้เข้าจึงได้บุกเข้าไปในเขาวงกตเพื่อปราบมิโนทอรอสและกลับออกมาจากเขาวงกตที่ไม่เคยมีใครกลับออกมาได้วิธีที่ทีซิอุสใช้กลับออกมาก็คือใช้เส้นด้ายผูกปลายเชือกไว้ที่ทางออกและตอนที่เดินเข้าไปด้านในก็แค่ปล่อยเส้นด้ายไปด้วยขากลับออกมาก็แค่สาวเส้นด้ายกลับมาเท่านั้นแก๊งนักสืบเยาวชนจึงจะใช้วิธีเดียวกันโดยใช้เส้นด้ายจากเสื้อผ้าและปล่อยเส้นด้ายไปเรื่อยๆตามทางต่างๆถ้าเจอเส้นด้ายอยู่ตรงหน้าก็แปลว่าทางนี้เคยผ่านไปแล้วซึ่งทุกคนก็ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ไม่เว้นแต่อายุเมะเองที่ยอมถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกเพื่อใช้เป็นเส้นด้ายที่มีความยาวไม่พอโดยเรื่องทางออกไปจากที่นี่มิซึฮิโกะและเกนตะก็บอกให้โคนันเชื่อใจพวกเขา และให้โคนันใช้ความคิดในการไขปริศนาที่เหลือซึ่งโคนันก็ไขปริศนาได้แล้วที่เป็นเวลาเดียวกับทุกคนที่หาทางออกเจอพอดีและเจอกับโครงกระดูกที่มิซึฮิโกะเจอในตอนแรกทำให้ทุกคนสามารถออกมาจากเขาวงกตได้ในที่สุดซึ่งคนที่รออยู่ปลายทางก็คือคุณโทเคและยูริโกะที่ยูริโกะยังปลอดภัยดีคุณโทเคจึงได้พูดความจริงว่าเขานั้นไม่ได้ลักพาตัวยูริโกะไปแต่ตรงกันข้ามต่างหากที่เขาได้ช่วยยูริโกะออกมาจากหลุมกับดักซึ่งยูริโกะก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้ต้องเจอเรื่องแบบนี้แต่เรื่องนั้นก็ขอพักไว้ก่อนเพราะตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นที่เหลือเวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงก็จะหมดเวลาในการไขปริศนาโคนันจึงได้พูดถึงปริศนาที่ไขออกก่อนหน้านี้ที่เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงคงหาสมบัติไม่เจอเมื่อหางกลายเป็นหัวซึ่งก็คือทิศนี้และทิศนี้ก็คือหมายถึง0 นาฬิกาหรือก็คือเวลาเที่ยงคืนหมายความว่าหอนาฬิกาทางทิศเหนือจะเปิดออกก็ต้องถึงเวลาเที่ยงคืนแต่พวกโคนันหมดเวลาการไขปริศนาแค่ 3 ทุ่มโคนันจึงได้ถามคุณโทเค ที่คุณโทเคก็ไขปริศนาออกแล้วเหมือนกันจึงได้ปล่อยพวกโคนันตกลงไปในหลุมกับดักและช่วยยูริโกะจังเอาไว้แต่ถึงอย่างนั้นโคนันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเวลานั้นจะหมดลงในตอน 3 ทุ่มแถมหอคอยนางฟ้าทางทิศเหนือยังจะเปิดออกในเวลาเที่ยงคืนอีกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยในการหาสมบัติให้เจอโคนันที่คิดหัวแทบระเบิดก็ได้ก้มลงไปมองผลึกสีดำที่เขาเก็บมาได้แต่ด้วยความบังเอิญแสงไฟจากหอคอยที่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยก็ได้ฉายแสงมาโดนโคนันพอดีทำให้โคนันเข้าใจคำใบ้ที่เหลือว่ามันไม่ใช่อย่างที่โคนันคิดโคนันจะได้ยืมบันไดจากคุณโทเคและมุ่งหน้าไปยังหอคอยนางฟ้าทิศตะวันออกที่เมื่อมาถึงโคนันก็ปีนบันไดไปยังสปอตไลท์ที่ตรงสปอตไลท์มันมีช่องเอาไว้ใส่ของบางอย่างโคนันจึงได้ใส่ผลึกสีดำไปในช่องว่างซึ่งโคนันก็ได้ฉายไฟสปอตไลท์จากหอคอยนางฟ้าทิศตะวันออกไปยังหอคอยนางฟ้าทิศเหนือซึ่งในคำใบ้ก็คือนางฟ้าจะล่องลอยลงมา และบรรเลงเพลงขลุ่ยที่เมื่อสปอตไลท์ส่องไปยังรูปปั้นที่หอคอยทิศเหนือเมื่อรวมกับเงาของผลึกสีดำเงาที่ฉายลงมาบนพื้นก็ราวกับว่านางฟ้ากำลังเป่าขลุ่ยและตรงจุดที่นางฟ้าเป่าขลุ่ยนั่นแหละคือที่ซ่อนสมบัติของคุณอิเซงาวะที่รับฉายาว่ากระทิงคังซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่30นาทีเวลาก็จะหมดลงในการทดสอบไขปริศนาของทายาทระดับที่17อย่างยูริโกะคุณโทเคจึงได้รีบไปยังจุดสมบัติและรีบขุดมันขึ้นมาซึ่งเกนตะก็ได้มาขัดขวางเอาไว้เพราะสมบัตินั่นเป็นของยูริโกะและจะไม่ยอมให้คุณโทเคแย่งมันไปคุณโทเคจึงอธิบายว่าทุกคนเข้าใจผิดแล้วเขาแค่รีบขุดสมบัตินั่นขึ้นมาก่อนจะหมดเวลาเท่านั้นขณะนั้นพื้นดินที่คุณโทเคขุดก่อนหน้านี้ก็ทรุดตัวลงและเผยให้เห็นทางเข้าไปยังขุมสมบัติด้านในที่มีขุมสมบัติเป็นทองคำมหาศาลมันเป็นสมบัติของคุณอิเซงาวะคุณตาทวดของยูริโกะที่เขาเหลือเอาไว้ให้กับผู้สืบทอดตัวจริงและในกองทองพวกนั้นก็มีรูปภาพอยู่ใบหนึ่งโคนันจึงได้พูดกับคุณโทเค ว่าเกมได้จบลงแล้วและอยากให้คุณโทเคช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังโคนันจึงได้บอกว่าคุณโทเคแต่เดิมทีเขาคิดจะแย่งสมบัตินี้ไปและด้วยตำแหน่งเลขาก็ทำให้คุณโทเครู้คำใบ้นี้ก่อนใครและสามารถไขปริศนาได้ทั้งหมดด้วยแต่คุณโทเคก็สันนิษฐานเรื่องเวลาผิดเหมือนกับโคนันในตอนแรกที่คิดว่าปริศนามันหมายถึงตอนเวลาเที่ยงคืนไม่ว่าใครมาท้าชิงก็ไม่สามารถแก้ไขปริศนานี้ได้ในเวลา 24 ชั่วโมงไฮเวลาจึงคิดว่าทำไมคุณโทเคไม่ลองทำข้อสันนิษฐานตัวเองตั้งแต่ที่คุณอิเซงาวะเสียชีวิตลงและเอาสมบัติไปโคนันจึงได้บอกว่าถ้าทำแบบนั้นก็เข้าข่ายคนร้ายยักยอกทรัพย์คุณโทเคเขาเป็นคนที่ต้องการสมบัติไปเป็นของตัวเองอย่างถูกต้องหมายความว่าคุณโทเคจริงๆแล้วก็คือทายาทลำดับที่18ต่อจากยูริโกะเพราะงั้นเขาจึงได้ลบเบาะแสและร่องรอยของผู้ท้าชิงคนก่อนและจับตาดูผู้ท้าชิงในการไขปริศนาทุกคนและขัดขวางไม่ให้ไขปริศนาได้สำเร็จถ้าทำแบบนั้นหลอกการไขปริศนาก็จะมาถึงคุณโทเคได้คุณโทเคจึงได้บอกว่าทุกอย่างไม่เป็นความจริงและเรื่องที่ให้บอกปริศนาตอน3 ทุ่มก็เป็นตัวคุณอิเซงาวะเองซึ่งแก๊งนักสืบเยาวชนก็ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณโทเค เว้นแต่ไฮบาระเพราะก่อนหน้านี้คุณโทเคได้ขว้างมีดเพื่อเตือนอายุมิและไฮบาระถึงไฟฟ้าแรงสูงในตอนนั้นเสียงฝีเท้าที่วิ่งหนีไปเป็นเสียงของผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นี่ก็มีแค่คุณโทเคเพียงคนเดียวมันไม่ใช่การขัดขวางหรือจับตามองแต่เป็นการปกป้องไม่ให้ไฮบาระและอายุมิเป็นอันตรายซึ่งยูริโกะเองก็เชื่อใจในคุณโทเค ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นที่จะทำร้ายทุกคนเพราะตอนที่ยูริโกะร้องไห้พอนึกถึงเรื่องคุณตาทวดที่ต้องเสียชีวิตอย่างเดียวดายก็ได้คุณโทเคยื่นผ้าเช็ดหน้าให้แต่โคนันก็ได้เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนทำให้คุณโทเคต้องเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นไป ความจริงนั้นมีเพียงอย่างเดียวก็คือคุณโทเคไม่ใช่เลขาธรรมดาของคุณอิเซงาวะแต่เป็นคนที่สนิทมากๆและในเวลาเดียวกันคุณโทเคก็เป็นคนที่แย่งชิงของสำคัญไปจากคุณอิเซงาวะเช่นกันเขาเป็นผู้ชายที่คุณอิเซงาวะโกรธแค้นจนถึงขั้นใช้คำสั่งเสียเพื่อจองจำคุณโทเคเอาไว้ที่นี่เพื่อรอให้ใครบางคนมาไขปริศนาออกสิ่งที่คุณโทเคต้องการไม่ใช่เงินทองแต่เป็นรูปใบนั้นที่อยู่ในกองสมบัติมากมายมันเป็นรูปของคุณอิเซงาวะที่ถ่ายกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหน้าตาคล้ายกับยูริโกะเป็นอย่างมากซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณแม่ของยูริโกะภรรยาของคุณโทเคนั่นเองก็หมายความว่าคุณโทเคจริงๆแล้วคือพ่อของยูริโกะเขาเป็นผู้ชายที่คุณอิเซงาวะแค้นมากๆคุณโทเคจึงได้เล่าความจริงว่าคุณอิเซงาวะเอ็นดูคุณแม่ของยูริโกะเป็นอย่างมากเพราะเธอมีหน้าตาคล้ายกับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วมากที่สุดเพราะงั้นคุณอิเซงาวะจึงได้ทำทุกวิถีทางเพื่อนำตัวคุณแม่ของยูริโกะที่หนีไปกลับมาในตอนนั้นคุณอิเซงาวะมีอิทธิพลเป็นอย่างมากถ้าเขาโกรธขึ้นมาจะทำอะไรบ้างก็ไม่รู้คุณโทเคจึงได้จัดฉากว่าตัวเองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพื่อตีตัวออกห่างจากยูริโกะและคุณแม่เพื่อปกป้องพวกเธอและได้มาพบกับคุณอิเซงาวะและสาบานว่าจะอยู่รับใช้เขาเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนก็เลยตั้งอกตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่จนได้เข้าใจในตัวคุณอิเซงาวะว่าเขานั้นเป็นคนรักครอบครัวอย่างใจจริงแต่ก็กลับแสดงไม่ออกแต่แย่ตรงที่ฉายาวัวข้างก็เป็นแค่คนแก่คนหนึ่งที่รักและพยายามปกป้องครอบครัวจนมาถึงปีที่แล้วที่คุณอิเซงาวะอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณแม่ของยูริโกะคุณโทเคจึงได้รีบออกตามหาทั้งสองคนทันทีแต่ก็ได้รู้ว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วคุณอิเซงาวะนั้นเสียใจจนล้มป่วยสุดท้ายก็ได้ฝากคำสั่งเสียเอาไว้ที่ให้บอกปริศนาตอนเวลา 3 ทุ่มใครที่ไขปริศนาออกได้ก็ให้คุณโทเคเป็นอิสระก่อนกล่าวขอโทษคุณโทเคเป็นครั้งสุดท้ายและสิ้นใจลงชื่อที่แท้จริงคุณโทเคก็คือมัตสึนางะเป็นคุณพ่อของยูริโกะและปริศนาทั้งหมดก็เป็นปริศนาของคุณแม่ยูริโกะที่คิดขึ้นมาในสมัยที่ยังเป็นเด็กเพราะงั้นคุณอิเซงาวะถึงได้บอกว่าคนที่ไขปริศนาได้มีเพียงแค่ผู้สืบทอดที่แท้จริงเหลือคือยูริโกะนั่นเองสองพ่อลูกก็ได้เข้ากอดกันที่คุณโทเคได้ขอโทษยูริโกะและเมื่อทุกอย่างจบลงอย่าง happy ending ในตอนท้ายเครดิตคฤหาสน์นางฟ้าก็ได้ถือกำเนิดใหม่ในฐานะสวนสนุกที่มีวัวและเขาวงกตยูริโกะคิดว่านั่นอาจเป็นความฝันของคุณตาทวดของเธอซึ่งโคนันเองก็คิดแบบนั้นเช่นกันที่เขาวงกตนั่นอาจเป็นสิ่งที่คุณอิเซงาวะสร้างขึ้นมาให้เด็กๆได้เล่นกันซึ่งในเวลาเดียวกันมันก็จะสานสายสัมพันธ์ของครอบครัวและก็จบโคนันตอนที่ 437 ถึง 438 กับตอนที่มีชื่อว่าคฤหาสน์นางฟ้าที่น่าพิศวง ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยและวันนี้ก็ลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ